สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการซักอบแจ็คเก็ตผ้าดิบปั้นเฟดอยู่นะครับ ก็ดูจากคลิปนี้ได้เลย Denim Essence สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการซักอบแจ็คเก็ตเดนิมของผมแจ็คเก็ตตัวนี้ก็คือ Piger Works 23BA Type 1 Type 1 ก็คือกระเป๋าเดียวเห็นไหมครับ มีน้ำหนักผ้า 23 ออนซ์ ซึ่งผมใส่มาแล้ว 367 วัน หรือก็คือ 1 ปีนั่นเอง เป็นการซักครั้งที่ 2 และเป็นการซักเพื่อส่งงาน final รอบสุดท้ายของรายการประกวด Red Line Rally นั่นเองครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะมาจัดระเบียบตัวแจ็คเก็ตกันก่อน ด้วยการที่เอาผ้าด้านในออกมาด้านนอก เพราะผมจะทำการแช่ผ้าก่อนซักอบ ดังนั้นเมื่อเรากลับผ้าด้านในออกมาด้านนอกเสร็จแล้ว เราก็ติดกระดุมทุกเม็ดให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันผ้าหดตัวจนเสียทรงจากอุณหภูมิความร้อน ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องอย่าลืมติดกระดุมทุกครั้งด้วยสำหรับการซักอบ หลังจากจัดระเบียบแจ็คเก็ตกันแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูวิธีการป้องกันป้ายหนังจากอุณหภูมิความร้อนกันก่อน ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับใครที่อยากจะป้องกันป้ายหนังเอาไว้ไม่ให้เสียหายนะครับ และสิ่งที่จะป้องกันป้ายหนังก็คือครีมบำรุงแล้วก็แว็ก2กระปุกนี้ ซึ่งครีมที่ผมจะใช้ก็คือ Conditioner Cream แล้วก็ Super Wax Gloss ครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ใช้แปรงขนม้าปัดเศษฝุ่นเศษสกปรกออกจากป้ายหนังกันก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นการทาครีมบำรุงเพื่อบำรุงหนังให้ชุ่มชื้น แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 15 นาที เมื่อป้ายหนังแห้งดีแล้วนะครับ วิธีนี้จะต่างจากการบำรุงป้ายหนังก็คือ ผมจะไม่ใช้แปรงขนม้าปัดเกลี่ยเนื้อครีม แต่จะเป็นการทาแว็กต่อเลยเราก็เอาแว็กมาทาทั่วป้ายหนังเหมือนเป็นการโปะป้ายหนังครับ ทิ้งเอาไว้ 15 นาทีให้แว็กแห้ง เมื่อป้ายหนังแห้งดีแล้ว เหมือนเดิมผมก็จะไม่ใช้แปรงขนม้าปัด แต่จะเป็นการทาแว็กโปะป้ายหนังเอาไว้แบบนี้แหละครับ แล้วก็เราจะมาพับแจ็คเก็ตกันต่อเพื่อเตรียมแช่ในขั้นตอนต่อไป ซึ่งการพับก็ไม่มีอะไรมากครับ พับให้พอดีกับกะละมังของตัวเองที่ใช้ สำหรับอุณหภูมิน้ำที่จะใช้ก็ประมาณ 40-45 องศา หลายๆคนที่เคยดูคลิปของผมอยู่จะเห็นว่าผมใส่เกลือหิมาลัยลงไปแช่ด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าครั้งนี้เกลือหิมาลัยมีอยู่ในน้ำยาซักผ้า Denim Essence เรียบร้อย ดังนั้น ก่อนที่จะใช้งานน้ำยาซักผ้า Denim Essence เราก็ต้องเขย่าขวดให้ดีก่อนนะครับ หลังจากเขย่าขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทน้ำยาซักผ้าลงไปก็ไม่ต้องเทเยอะครับ การแช่แบบนี้ก็จะเป็นการบำรุงเส้นใยผ้าไปด้วยในตัว แล้วก็ตีฟองน้ำยาซักผ้าให้ละลายให้เรียบร้อย เมื่อน้ำยาซักผ้าละลายดีแล้วสังเกตนะครับ ผมจะฉีดน้ำเพื่อเพิ่มฟองให้ท่วมขึ้นมา เห็นสภาพฟองไหมครับ นุ่มแน่นอน จากนั้นเราก็จะเอาแจ็คเก็ตที่พับไว้แช่ลงไป การแช่ครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จะเป็นการบำรุงเส้นใยผ้าไปด้วยในตัวจากสารสกัดธรรมชาติที่มีอยู่ในน้ำยาซักผ้า Denim Essence และฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ รวมถึงช่วยให้คราบสกปรกที่ฝังแน่นพองออกทำให้ขจัดคราบได้ง่ายเมื่อเรานำไปซักครับ ฝั่งด้านในผมก็จะแช่ 1 ชั่วโมง แล้วก็หาขวดน้ำหรืออะไรหนักๆมาวางทับไว้ไม่ให้ผ้าลอยขึ้นมาด้วยนะครับ หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วคราวนี้เราก็จะมากลับผ้าด้านนอกออกมาเป็นฝั่งปกติ เหมือนเดิมครับติดกระดุมทุกเม็ดให้เรียบร้อย แล้วก็แช่อีกแค่ 30 นาทีเท่านั้น รวมระยะเวลาในการแช่ทั้งหมดก็คือ 1 ชั่วโมงครึ่ง อย่าลืมหาอะไรมาวางทับผ้าไว้ผ้าจมเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมแช่ฝั่งด้านในก่อนจะกลับมาเป็นฝั่งด้านนอกปกติ เพราะผมก็จะได้เอาฝั่งนี้ไปซักในเครื่องซักผ้าแล้วก็อบผ้าได้ทันทีเลยไม่ต้องกลับด้านผ้าอีกรอบหนึ่งเมื่อครบ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้ว เราก็จะยกแจ็คเก็ตขึ้นมาไม่ต้องล้างน้ำเปล่าออกนะครับ ปล่อยให้น้ำ ไหลจากผ้าจนเปียกหมาดๆเราก็นำไปซักต่อได้เลยสำหรับการซักผ้านะครับ ผมก็จะพับตรงแขนเสื้อ แล้วก็คว่ำฝั่งกระดุมลงไปด้านล่าง หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำยาซักผ้า Denim Essence เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมเขย่าขวดก่อนเททุกครั้ง ปริมาณในการใช้ก็ใช้ให้น้อยกว่าน้ำยาซักผ้าปกติได้เลยครับ เพราะน้ำยาซักผ้าก็จะมีความเข้มข้นมากกว่า และอุณหภูมิที่จะใช้ก็คืออุณหภูมิปานกลางหรือประมาณ 50-60 องศา และนี่ก็คือสภาพหลังจากซักแจ็คเก็ตเสร็จเรียบร้อยครับ ผลก็คือตามคลิปเลย มั่นใจเรื่องสีไม่ตกไม่มีรอยด่างของเนื้อผ้าแน่นอน รอยเฟดก็เริ่มเห็นแล้วหลังจากอบผ้าให้ผ้าแห้งผมคิดว่ารอยเฟดคงจะชัดกว่านี้ คราวนี้เราก็จะย้ายเข้าเครื่องอบกันต่อครับ จัดทรงแจ็คเก็ตเหมือนเดิม จัดทรงเหมือนกับตอนซักเลยนะครับ พับแขนเสื้อแล้วก็คว่ำฝั่งกระดุมลง อุณหภูมิที่ใช้อบก็จะเป็นอุณหภูมิปานกลางหรือประมาณ 50-60 องศา และใช้เวลาอบ 45 นาทีครับ อบเสร็จแล้วเราจะมาลุ้นผลงานกันก็ถือว่าโอเคเลยครับกับรอยเฟดในระยะเวลา 367 วันกับผ้าที่มีสีเข้มมากๆ เพราะผมทำงาน indoor ด้วยก็คือทำงานในที่ร่มไม่ค่อยจะได้ออกแดดมาก เป้าหมายต่อไปของผมคือใส่จนถึงเดือนธันวาคม และซักครั้งที่ 3 ก็คือการซักจบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสภาพเป็นยังไงในการซักครั้งที่ 3 นะครับ คราวนี้เราก็จะมาต่อขั้นตอนสุดท้าย ผมก็จะมาบำรุงป้ายหนังกันต่อ ด้วยการทำความสะอาดหนังก่อน เราจะเห็นคราบแว็กที่โปะเอาไว้ก่อนซักใช่ไหมครับ มันก็จะมีแว็กที่ติดตามซอกที่เย็บป้ายหนังเอาไว้ หรือตามร่องปั๊มจม ผมก็จะใช้ Saddle Soap เนี่ยแหละครับทำความสะอาดไม่ยากครับใช้แปรงขนม้าชุ่มน้ำแล้วก็วนกับเนื้อครีม Saddle Soap หลังจากนั้น ก็เอาไปลงวนปัดตรงป้ายหนังได้เลย หรือใครจะใช้วิธีผมก็ได้นะครับ ใครที่มีกะลาอยู่ผมจะเอามาวนกับน้ำที่อยู่ในกะลา แล้วก็ตีฟอง ให้มันเกิดฟองให้ท่วม หลังจากนั้นก็เอามาปัดทำความสะอาดป้ายหนังเสร็จแล้วก็หาผ้าสะอาดมาเช็ดออกให้หมด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอให้ป้ายหนังแห้งสักระยะก่อนจะทาครีมนะครับ พอป้ายหนังแห้งแล้วก็จะเป็นการทาครีมบำรุงต่อไม่ต้องใช้เยอะนะครับทาให้ทั่วป้ายหนังแล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาที เมื่อป้ายหนังแห้งแล้วจากการทาครีม คราวนี้เราก็ใช้แปรงขนม้าปัดเกลี่ยเนื้อครีมวิธีนี้แหละครับที่เป็นการป้องกันเนื้อครีมไม่ให้ติดตามซอกที่ปั๊มจม หลังจากนั้นเราก็ทาแว็กกันต่อ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แว็กแห้ง พอแว็กแห้งแล้วเราก็จะเอาแปรงขนม้ามาปัดเกลี่ยเนื้อครีม จากแว็กต่อก็เป็นการเสร็จขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงป้ายหนังครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับขั้นตอนในการซักอบแจ็คเก็ตเดนิมสายปั้นเฟดโดยเฉพาะ ดังนั้นเมื่อเราทำการซักอบแล้วก็บำรุงป้ายหนังกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการฉีดสเปรย์ดับกลิ่นนั่นเอง สเปรย์ดับกลิ่นที่ใช้ผมก็จะใช้กลิ่น Sport Breeze เหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าผมชอบกลิ่นนี้มากๆเลย มันเป็นกลิ่นที่หอมไม่ฟุ้งมากจนเกินไป แล้วก็หอมแบบโทนเข้มๆหน่อย ซึ่งการใช้สเปรย์ดับกลิ่นเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้กลิ่นเหม็นแล้วถึงจะฉีดนะครับ เราสามารถฉีดได้เลยเพื่อเป็นการป้องกันหรือชะลอกลิ่นอับนั่นเอง มันก็จะแตกต่างจากการทำความสะอาดโดยที่เราก็สามารถฉีดได้เลย ไม่ต้องใช้แปรงขนม้าปัดทำความสะอาดนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมผมถึงบอกว่าให้บำรุงป้ายหนังด้วยการทาแว็กให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาฉีด เพราะมันจะได้ป้องกันละอองสเปรย์ดับกลิ่นด้วยก็ฉีด แล้วก็ฉีดแล้วก็พรมให้ทั่วเลย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง การฉีดสเปรย์ถ้าเกิดคว่ำลงแบบนี้บางทีมันฉีดไม่ออกนะครับ เราก็ต้องตั้งสเปรย์ให้อยู่ในช่วง 90 องศา ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้กลิ่น Urban Fresh หรือว่า Celine Bloom นานมากเลยตั้งแต่มีกลิ่น Sport Breeze โอเค แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยสำหรับ การซักอบแจ็คเก็ตเดนิม และวิธีการบำรุงป้ายหนังรวมถึงวิธีการดูแลผ้าครับ